สวัสดีค่ะ ช่วงนี้ที่ร้านช่างขวัญนะคะ ทรงบ๊อบสไลด์ความยาวประมาณแตะบ่าแตะไหล่เนี่ยก็ถือเป็นทรงยอดนิยมอีกทรงหนึ่งเลยนะคะ ที่สาวๆมาตัดกันเยอะนะคะ ช่วงนี้เนาะ ที่ร้านช่างขวัญเนี่ยก็พิกัดนะอยู่ที่อำเภอปงนะคะ จังหวัดพะเยานะคะ เป็นร้านเล็กๆที่อำเภอปงนี่นะ ก็ราคาทำผมก็ราคาเบาๆนะคะ ตัดสระเซ็ตเนี่ยอยู่ที่ 250 บาทถึง 280 บาท ทุกทรงนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นนักเรียนม.1 ถึงม.6 เนี่ยตัดสระเซ็ตก็จะอยู่ที่ 200 นะคะ ซึ่งเป็นราคาเบาๆเนาะ ที่ร้านส่วนใหญ่จะเน้นตัดเขาเรียกว่าตัดกับ เขาเรียกตัดออกมานะคะให้มีความคล้ายคลึงกับเวลาที่เรา เซ็ตผมนะคะ ก็คือเซ็ตกับไม่เซ็ตเนี่ยจะไม่ได้แตกต่างกันเยอะเนาะเพราะว่าที่ร้านช่างขวัญเนี่ยก็จะให้ ลูกค้าเห็นนะคะ เป่าแบบธรรมดาเหมือนลูกค้าอยู่ที่บ้านสระผมเสร็จแล้วก็เป่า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 นะคะ ถ้าบางคน เป่าไม่เป็นก็อาจจะสอนวิธีการเป่าด้วยนิดนึงนะคะ แต่สำหรับใครที่เป่าผมเป็นแล้วเนี่ยรับรองว่าแค่เป่าๆแล้วใช้มือเสยๆซ้างๆนะคะ เราก็จะได้ทรงผมที่ใกล้เคียงกับเนี่ยเหมือนที่เราใช้มือเซ็ตๆแบบนี้นะคะ มันก็จะใกล้เคียงมากๆกับเวลาที่เซ็ตเนาะซึ่งไม่ได้ต่างกันเยอะนะคะ เพราะว่าช่างขวัญย้ำอยู่เสมอว่าถ้าช่างเราตัดผมไว้เข้าทรงดีแล้วเนี่ยลูกค้าเนี่ยกลับไปบ้านเนี่ยจะเซ็ตผมเองได้ง่ายมากๆเลยนะคะ ใครที่เซ็ตไม่เป็นเนี่ยช่างขวัญก็พูดได้เลยว่าถ้าช่างเราตัดผมไว้เข้าทรงดีแล้ว มันจะช่วยให้ลูกค้าเนี่ยเซ็ตผมได้เองง่ายๆ เวลาเซ็ตแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ซึ่งเวลาเซ็ตแล้วเนี่ยสิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมามันก็คือความเงาของเส้นผมรวมไปถึงผมที่แลดูมีน้ำหนักมากขึ้นนะคะ แต่สิ่งที่สำคัญนะคะ ก่อนเซ็ตหลังเซ็ตเนี่ยเราจะต้องมีตัวป้องกันความร้อน นั่นก็คือเซรั่มนะคะ ขวดสีม่วงที่ช่างขวัญใส่ให้ลูกค้า ทั้งก่อนเซ็ตแล้วก็หลังเซ็ตเนาะใครที่สระผมมาปุ๊บตอนผมเปียกๆเราก็ใส่ไปเลย1หยดนะคะ เพื่อบำรุงผมแล้วก็เน้นช่วงปลายๆผม เวลาที่เราเซ็ตผมหนีบผมเองนะคะ ตรงไหนที่โดนความร้อนเยอะๆ ตรงไหนที่เราย้ำเยอะๆนะคะ ตรงนั้นเราก็เน้นใส่เซรั่มขวดสีม่วงบำรุงนะคะ วันนี้ทรงก็ได้ประมาณนี้นะคะ ก็น่ารักมากๆเลยเนาะก็ขอบคุณนางแบบคนสวยด้วยนะคะ ที่อนุญาตให้ช่างขวัญทำคลิปสั้นๆ มาฝากทุกคนนะคะ จากผมยาวมาเป็นสาวผมประบ่านะคะ ซึ่งความยาวประมาณนี้บอกได้เลยว่าเวลาอยากมัดก็ยังมัดได้ เวลาอยากปล่อยก็เป็นความยาวที่สวยอีกทรงหนึ่งเลยก็ว่าได้นะคะ ที่สำคัญวันนี้ก็เซ็ตกับไม่เซ็ตไม่ได้แตกต่างกันเยอะเลยนะคะ เพราะว่าปกตินางแบบของเราบอกว่าปกติหนูเป็นคนไม่ค่อยเซ็ตผมนะคะ ถ้านอกจากเวลาไปเที่ยวหรือว่ามีธุระก็แค่เซ็ตนิดนึง เพราะฉะนั้นเข้ากับเล็บของเราในวันนี้เลยนะคะ ที่ตัดออกมาให้ดูเซ็ตกับไม่เซ็ตเนี่ยไม่ได้แตกต่างกันเยอะนั่นเองนะคะ สนใจมาทำผมที่ร้านช่างขวัญก็สามารถโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ 424 9386 นะคะ ก็สามารถจองคิวเข้ามาได้นะคะ หรือสามารถ walk in เข้ามาได้เลยนะคะ แต่ว่าที่ให้โทรมาก่อนเพราะว่าเผื่อว่าบางวันช่างขวัญปิดร้านนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นโทรมาก่อนถามก่อนดีกว่าว่าวันนี้เปิดร้านไหมเนาะถ้าเปิดร้านก็จะได้เข้ามาได้เลยนะคะทำผมราคาเบาๆนะคะ ร้านทำผมที่ต่างจังหวัดราคาก็จะอยู่ที่ประมาณนี้นะคะทุกคน ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้นะ ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามด้วยขอบคุณนะคะ ขอให้รวยๆเฮงๆปังๆค่ะ